สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ในเกม Five Nights at Maggie's คืนที่สามแล้วนะครับ ผมว่ามันต้องยากแน่ๆเลยคืนที่สามเนี่ย โอเค มาละ มาดูกันว่ามันจะเล่นเราตั้งแต่ต้นเกมไหม อ่า กล้องกระพริบแล้วครับ มีมาแล้วตัว
Hey, night three, you're pretty much an expert on this now.
หนึ่ง
Congrats.
แต่มันยังไม่ มาตรงแถวๆ
Now, the animatronics will
ออฟฟิศนะครับทุกคน
still move as usual, but I want to talk about the one backstage. The company said that he shouldn't be working, but believe me when I say he is working.
เมื่อกี้ เปิดกล้องไปเจอสองตัวนั้นนี่โอ้ โห
He'll only move if you're not looking
น่านไงมาแล้วตัวหนึ่งโอ้โห หมู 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 หมูก็มาว่ะโอ้โห
Just
ต้นเกมต้นเกม
he does move
โอ้ยังไม่เที่ยงคืนเลย
really fast, not like the others.
โอ้ยมันมาแล้วโอ้ยตัวนั้นก็มา
If you see that he's not sparking servos anymore,
ว่ะ วิ cam cam อะไรวะเนี่ย
turn around and close the door as fast as you can.
cam สี่ใช่ไหมมัน มาตรงเนี้ย เราต้องส่องกล้องนะครับมันถึง จะ
Uh, I think that's all you have to know, so
ไป แล้วก็ไม่มา jump scare เรา
I don't think I'll be recording any more of these tapes.
โอ้ มันมาตั้งแต่ต้น เกมเลย
Good luck.
อืม นั่นไง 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 โอ้ cam ห้าอุ้ยหมูอีก โอ้โห รัวจัดเลย อุ้ยมันยังไม่มาเลยอะตรงเนี้ย เสียงผมอาจแปลกๆนิดนึงนะครับ ก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าผมเป็นไข้ นี่ด้านล่างด้านล่างอุ้ยตรงนี้ก็มา โอเคมันไปแล้ว อุ้ยมันหายไป หาย cam หก cam หกนี่นี่อุ้ยหมู อืมชอบตกใจหมูอยู่เรื่อยครับ แต่ตอนนี้ก็ตีหนึ่งละ ตีหนึ่งมันยังมากันรัวขนาดนี้เลย ถ้าเป็นคืนต่อไปนี่ผมเล่นไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ปิดก่อนปิดก่อน เดี๋ยวโดนหลอกเดี๋ยวโดนหลอก jump scare อะไรอย่างงี้ ใช้ step นี้ละกันก็คือ อุ๊ย อุ๊ย มีตัววิ่งมาว่ะ อุ๊ย ตัววิ่งมาเมื่อกี้โคตรน่ากลัวเลย อุ๊ย หมู อืม คืนนี้ดูเหมือนจะยากกว่าคืนที่สองมากเลยนะครับ แหม พูดถึงมันก็มาเลย เฮ้ย ตัวหายไป cam อะไรวะ cam อะไร cam อะไร cam นี้ โอเค cam หกเนาะ เฮ้ย มันยัง โอเค โอเค มีหมูด้วย โอ้ ถึงกับพากไม่ทันเลยนะครับ โคตรไว พากไม่ทัน โคตรไวเลย มากันไวมาก ตีสองแล้ว อุ้ย ตีสอง เพิ่งตีสองเอง นั่นไงมันมาอีกแล้ว cam อะไรวะ cam หก cam ละ cam อะไรไม่รู้แหละ แต่เปิดถูก โอเค เป็นแบบเดิมละ แล้ว อืม หมู หมูนี่มาบ่อยสุดละ ผมว่า สลับไปอย่างนี้ อุ้ย อืม ปิด ปิด ปิดประมาณสี่วิ นั่นแหละ สี่วิแล้วมันก็จะไปนะครับ โอเค ใช้ step สลับมองกล้องแล้วก็ตรงประตู อุ้ย cam อะไรวะ cam เจ็ดเหรอ cam เจ็ดแล้วมันก็มาชั้น ชั้นตรงช่องระบายอากาศ แล้วตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งโอ้โห มาไวจัด อุ้ยหมู โอเค นี่นะครับผมใช้ step นี้ อุ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว cam ห้า ชั้นล่าง โอเค ตรง อุ้ย หน้าคนอีก หน้าคนเมื่อกี้โคตรน่ากลัวเลยทุกคน โอเค มันไปละ ตอนนี้ก็ตีสามแล้วนะครับ สลับแบบนี้ เออ step แบบนี้มันก็สบายนะ แต่ว่ามันจะใช้ในคืนที่สี่ได้หรือเปล่า ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ต้องลองดู คืนที่สี่อาจได้ก็ได้ เออ โว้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 หน้าใคร หน้าใคร อุ้ย หมูนี่ก็แบบมาบ่อยจัด เฮ้ย แต่เมื่อกี้มันหน้าใครวะ โอ้ เห็น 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 ไม่ได้แอบเลยเฮ้ย แต่ตีสามแล้ว จะตีสี่แล้วนี่หว่า ดีละ ดีละ อะไรเนี่ย แคมห้า อุ้ย โอเค อันแน่ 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 โอ้หมู อืม มันสงบแปลกๆ เดี๋ยวนะ อืม ทำไมมันสงบแปลกๆ ปกติมันต้องมีสักตัวมาแล้วไม่ใช่เหรอ สงบแปลกๆว่ะ อ่า ยืนจ้อง ยืนจ้องกล้องเลย สองตัวนั้นน่ะ ในแคมสองอะ หมู หมูนี่ก็มาแบบ มาตลอดเลย เมื่อกี้ผมเห็นตัวในแคมสามมันเตรียมวิ่งแล้วว่ะ มันเตรียมวิ่งมาหาผมแล้วดูดิ โอ้โห นี่ไง เริ่มมาละ มันมาแล้วก็ปิดนะครับ ไม่มีอะไรยาก แต่ที่มันยากก็คือมันจะมาพร้อมกัน เฮ้ยเฮ้ยเสียงนี่ เสียงนี่ เสียงนี่ โว้โว้ โอ้ ตัวที่วิ่งมาใช่ไหม โอ้ โคตรน่ากลัวเลย เฮ้ย โอเค แคมนี้ แคมนี้ อู้ อู้ เมื่อกี้โคตรน่ากลัวเลยทุกคน มันก็รับมือได้นะ แต่มันโคตรน่ากลัว มาอีกตัว ปิดไป ไปเลย ตีห้าแล้ว อุ้ย อีกนิดเดียว เดี๋ยวมันจะแห่กันมาแน่เลย อุ้ย แต่ใกล้แล้ว ผมใกล้จะผ่านแล้ว ตีห้าแล้วนี่ ตีห้าแล้ว ให้ผ่านเถอะ โอ้ย โอ้ย ตัวนั้นมันมาแคมป์นี้ จ้องไว้ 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 โอเค มันไปแล้วเนาะ อืม โอเค โอเค ปิด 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 ผมว่าผมต้องรอดให้ได้ว่ะ ผมต้องรอดให้ได้ ปิดไปเลย อืม มาอีกตัวก็ปิดเหมือนกัน ปิดเหมือนกัน ตีห้าแล้ว ให้ผมผ่านเถอะพี่ เฮ้ย ตัวอะไรมา เฮ้ย ตัวอะไรมา โอเค ด้านล่าง มันไปแล้วเราก็ดูกล้องต่อ ตัวนี้ก็มาอีก โอ้โห โอเค ผ่านแล้ว yes โอเคครับ ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนจะจบคลิป นี่มันยังมีอีก มันยังมีนะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลย โอเค คงมีแค่นั้นนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับทุกคน